Surprise.
เหี้ยมาแล้ว ปักและ ulti โอ้โหโคตรโกงโอ้โห โหมดอะไรกันครับเนี่ยน้องๆ เอาละครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยเข้าสู่ช่อง HybridX นะครับในวันนี้นะครับผมมาเล่น Florentino ในโหมดใหม่นะครับชื่อโหมด Double Ultimate นั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่โคตรจะบันเทิงเลยครับตอนนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเล่นฮีโร่ Florentino ที่มี ultimate ของ Omen มาด้วยนั่นเองนะครับทุกคนมันจะปั่นแต่แค่ไหนต้องมาแล้วล่ะวะขอลองหน่อยสิ นี่ <laughs> เดี๋ยวนะ โอ้โคตรโกงโอ้ โคตรขี้โกง <laughs> โคตรขี้โกงเลย Florentino ที่มี ulti ของ Omen อย่างนั้นสินะ <laughs> เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะครับเนี่ย เฮ้ย อย่า เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหมี ulti ลัมเบอร์ด้วย งานเข้าแล้วอย่างนี้งานเข้าแล้วมันจับเรามีแม็กล็อกมีแม็กล็อกมามันจะตายมัน flicker แล้วแม็ก
ได้เวลาฮีโร่
แล้วแม็กล็อกมาโอ้โหโอ้โหตายหรือเปล่าเฮ้ยโอ้โห เอาไงดีอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววิ่งปัก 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 ปักปักไหม ยังไม่ปักเพราะกดไม่ติด สวยครับผม กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนเจอกัน เดี๋ยวลองออกสเปียร์ลองกินุสมาก่อนนะครับโอ้โหบวกกันนัวมากเกมนี้ รอแป๊บ กลับบ้านแป๊บรีก่อน ไปเลล่างมาล็อกซี่ล็อกซี่มาเลยผมจะจับและเคี่ยนผมจะตียิ่งกว่า Omen อีกผมบอกให้ Omen ฉบับ Florentino
Surprise.
เฮ้ยมันเอาจริงว่ะเอ้าปักเฮ้ย ปักแล้วยังไงยังไงลำมันยกทำไมยกทำไม ยกทำไมครับยกทำไมครับ รู้จักเฟอร์เรนติ Omen ไหม <laughs> โหยิ่งมี buff แดงด้วยแล้ว ulti มัน cooldown 40 วิด้วยอะ แป๊บเดียวเองอะ เฮ้ย เฮ้ยห้าวจังอะ ห้าวจังอะ ห้าวจังอะเฮ้ย
ทำไรอะทำไรอะทำไรอะ
เฮ้ย <laughs> ulti กำหลังโอ้ กลับบ้านเลยกลับบ้าน ผิดพลาดทางเทคนิคเดี๋ยวหาดักจับดีกว่าครับหาดักจับแล้วก็ลำรัวๆดีกว่า หาดักจับในล่างเลยครับ ดักจับก่อนนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเรามี ulti ด้วยเรามี ulti ด้วย เรามี ulti เรามี ulti เรามี ulti ทิมแล้วปัก <laughs> โอ้ยถ้าปักมันหาจัด เอาเลยเอาเลยเอามันฆ่ามันเพื่อนสุดยอดโอ้แล้วถ้าปักมันหาด้วยนะประเด็น แม็กล็อกเลนบนครับ ไม่เป็นไรครับเราตีป้อมล่างเลยอย่างนี้ ล่างเขาตายครับ ได้ปะน่ะเอ้ยสวย ตีป้อมแล้ว หน้าเนียน เนียนมาก กลางน่าจะได้ด้วยนะ กูยังโกงอ่ะหาปักดีกว่าหาปักดีกว่าครับหาปักก่อนหาปักก่อนหาปักก่อน ตัดเลือดมาตัดเลือดมาหาปักก่อน หาปักฮะหาปักฮะ หาปัก
Surprise.
เหยื่อมาแล้วปักและอติโอ้โหโคตรโกงโอ้โห หมดอะไรกันครับเนี่ยน้องๆโกงจัดเลย Florentino ที่มี ulti Omen มันเกินไปไหมผมถามอะไรครับอะไรครับได้ตัดเลือดนี่คือชนะแล้วเนี่ยอีกได้ตัดเลือดเนี่ยอย่านะ เอ้ยได้ตีได้เอ้ยมันล็อกอีกแล้วมันล็อกอีกแล้วได้ปะเนี่ย ได้หรือเปล่า ulti 5 วิเอกจะ ulti ไหนดี จะ ulti ของ Omen เฮ้ยเอ้ยโอ้โหลัมเบอร์ใช้ ulti ลัมเบอร์นี่ ใช้ ulti ลัมเบอร์เหรอ นี่ flicker โยก flicker โยกใช้ ulti ลัมเบอร์เหรอใช้ ulti ลัมเบอร์เหรอฮะมาแล้วเรามีปักแล้วครับ เรามีปักแล้วฮะตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวต้องไปหาแอบดักปักก่อนขอเพื่อนโอ้โห กลับบ้านครับเดี๋ยวเราไปหาดักจับดีกว่าไปเลนบนดีกว่าครับเลนล่างมัน เขายับแล้วเลนล่างมันยับเกินอ่ะ เราไปหาดักจับที่อื่นดีกว่าครับโอ้โหเลนบนนี่นัวจัดเลยเล่นแล้วคืออาญาเล่นคู่กับคาฟินี่ด้วยนะ อาญาที่มี ulti ของอลิสและคาเฟนี่มี ulti ของเด็กต้าแล้วมันจะตายไหมผมถามแค่นั้นไม่รู้แต่หาดักจับก่อนมาดิวิ่งมาดิ อุ้ย ลัมเบอร์ยกเลยนะ หาดักจับครับผมจับอย่างเดียวนะบอกก่อนนะ นี่ครับดักเอ้ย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 โอ้โหเลงโอ้โหหาจับก่อนหาจับก่อนหาจับก่อนนะแบบนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันเห็นผมมั้ยเนี่ยมันเห็นผมมั้ยเนี่ยมันเห็นผมนะ ยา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  อุ้ยรู้เยอะหาจับไม่ได้เลยอะเฮ้ยล็อกอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ยมันล็อกเลนไหนอะล็อกเลนล่างแล้วคือคาฟินี่มันมี ulti ของเด็กต้ามันจะตายป่าวะแล้วใครมันจะเอามันลงอะโอ้โกงมากเลยนะมันมี ulti ของเด็กต้าเฮ้ยถ้า Florentino มี ulti ของเด็กต้านี่ผมว่า โอ้โหได้ลำฟรีตั้งกี่วิพะหน้าแต่ไม่เป็นไรครับแค่มี Omen มันก็ไอ้นี่แล้ววะโกงปะ หาดักจับครับทุกคน จับนะมานี่จับนะมานี่จับนะ นั่นแหละครับผมจับเลยจับโกงจัดโอ้โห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 ไม่ตายมันไม่ตายโอ้โห ulti ของอาเซนกานี่มันคืออะไรกัน นี่แน่ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ ไม่ตายก็ต้องตายแล้วครับช็อตนี้ สวยครับ กลับบ้านก่อนหาได้จับหาได้จับเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมฮะเนียนเนียนนี่เดี๋ยวเราออกไอ้สร้อยเขียวมาจะได้ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยครับมันอยู่เลนบนน่ะโอ้โหมันเห็นแล้วว่า โอ้โหต้องอย่างนี้ต้อง flicker จับแล้ววะอีกว่า flicker จับต้องมาว่ะ โอ้โหอ้าวนี่ไงได้ shutdown แล้ว นึกว่าจะไม่ตายซะแล้วฮะน่าจะกด ultimate ไม่ทัน ไม่มีใครล็อก flicker จับนะอย่างเงี้ย flicker จับนะ มี flicker จับนะบอกเลยนะแบบ flicker ปุ๊บจับปั๊บ มา ดิ มาดิ อุ้ยโอ้โหแม็กเปิด ulti อีกแล้ว ไม่รู้ปักเลยปักแล้วปักแล้วลำปักแล้วลำโอ้โหลำยับบอกก่อนเอา นัว ไปไหนจะหนีไปไหนครับพี่น้องจะหนีไปไหน ตาย เฮ้ยโอ้โหติดมันติดเด็กต้าอย่าไปตีมัน นี่แกคิดว่าแกมี ulti เด็กต้าเอ้ย
Nice.
โอ้โหแรงแรงแรงเกือบตายรีเลือดรีเลือดแป๊บ รีเลือดแป๊บเรามีจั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 บ ดักไว้ดักไว้ฮะเรามีจับฮะให้คีย์บอร์ดมันไปก่อนให้คีย์บอร์ดมันไปก่อน อยากโดนแม็กวินใส่เฮ้ยคีย์มันอยู่หน้าได้ปะวะ เฮ้ยตายโอ้โหตายไปเนี่ยไม่น่าตายปะเอาตายเฉย มันต้องมาผมว่ามันมาชัวร์
เวลากับชาวบ้านทั่วไป
อุ้ยมาแล้วเลนบนเอาละวะมาตายนะปักและ ulti นะปักและ ulti นะบอกก่อนนะเฮ้ยแม็กมันมามันจะเปิด ulti ปะวะถ้ามันเปิด ulti ผมตายเลยนะอย่า ปักอ้าวไม่ต้องปักแล้วอันนี้ โอ้โห flicker flicker นึกว่าจะได้โอ้ยโดนตีอุ้ยอุ้ยโอ้โหต้องปักแล้วฮีต้องไปโอ้ น่าจะปักว่ะไม่น่าเลยอ่ะคือผมคิดว่าเราฆ่าได้เมื่อกี้ ก็เลยไม่ปัก โอ้โห เสียดายแล้วมากันก้ามัน ulti ของลอเรียวแล้วมันจะลำยังไง
กับใครกันนะ
มันก็เป็นคำถามนะครับที่อยู่ในหัวนะว่า มากันก้ามันจะลำยังไง ulti ของลอเรียว คุณลองคิดสภาพถ้าเกิด Florentino มี ulti ของเด็กต้า มันจะเป็นกันยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวด้านบนแล้วกันเปลี่ยนมาเป็น murad ก่อนนะ วิกลาง เป็นกลางต้องโดนละไหม เป็นกลางต้องโดนละไหมมาไหมมาไหมอย่างนี้ อยากจะไปปัก นี่ไงปักเลยปักเลยเรียบร้อย ตายแน่นอนปักอย่างนี้ ปักอย่างนี้ใครมันจะรอด มาล็อกมาดิเอาล็อกมาดิก็ล็อกมาก็ล็อกมาเฮ้ยกล้าก็เข้ามาสิอะไรอะไรครับอะไรครับเฮ้ยชิบหายแล้วมันจ้องจะเล่นกันแล้ววะเฮ้ย เฮ้ย ปัก <laughs> เฮ้ยโดนใจว่ะมันโดนใจเฮ้ยเดี๋ยวเราเสียดางนี่ว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ดัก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 อติเดี๋ยวจะมา
เอาไว้ค่อยคิด
ดัก เฮ้ยแม็กมันล็อกโอ้เสียแผนหมดไอ้บอดี้หมดละเสียแผนอย่างนี้เสียแผนเฮ้ยเดี๋ยวเราล็อกนะเราจับเองโอเค เฮ้ยเฮ้ย ปัก นั่นแหละครับผม โอ้โหไม่ได้ว่ะไม่ได้ไอ้นี่มันมี ulti ไอ้นี่มันมี ulti ของเด็กต้า มันมี ulti ของเด็กต้า มันมี ulti ของเด็กต้าครับทุกคนเล่นไม่ได้ดิ สวยได้ปะน่ะอุ้ยนิดเดียวเฮ้ยมันตายเกิดสวย เฮ้ย เฮ้ยโหเรียบร้อยดิเรียบร้อยหมดตายหมดครับ ดีเลือดแป๊บ
สาวต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
ดีเลือดแป๊บ เล่นบนคลิปเราเข้าโอ้โหไม่ตีด้วยแม่ เอา ปักอย่างนี้ปักแล้วอย่างนี้อุ้ยโอ้โหไม่ได้ นี่เนี่ยตายไป ตายไปก่อน มันกด skill 2ครับก็เลยปักไม่ได้เมื่อกี้โอ้โหปักแล้วปักผมแบบ แป๊บเดียวอ่ะปักผมแป๊บเดียวเองนะเจ้าคุณเท้าเสร็จอีกแล้วอ่ะปักนะ ปัก <laughs> เอาก่อนเลยเอา mage เอา mage ก่อนอุ้ย โหเอา mage ไม่ได้เอา ulti แล้ว ulti แล้วก็โดนดิอู้ อย่าบอกนะโอ้ ติดช็อตตาย ต้องเปลี่ยนเป้าหมายต้องเปลี่ยนเป้าหมายเฮ้ยล้ออีกแล้วดูดิ ไวอีกแล้วอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยปะนะเรียบร้อยดีอย่างนี้เรียบร้อยดี เรียบร้อยดีปะนะ อุ้ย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 แรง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 อุ้ยแรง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  สวยเฮ้ยเฮ้ยตายปะน่ะ flicker จับนะ ปัก มันจับไปแล้วมันจับไปแล้วเพื่อมันจับไปแล้ว เอาดิเอาดิเอาดิ ดิ โอ้ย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 โอ้เปลี่ยนของไม่ทัน <laughs> โคตรเกลียดอ่ะไอ้มันเกลียดมากเลยนะ ได้เราชนะแล้วเกมเดี๋ยวโหถ้าเปลี่ยนของทันนะเมื่อกี้โอ้ reflex คนแก่อะไม่วัยรุ่นแล้วโอ้ยสวยครับผม นี่มันโหมดอะไรวะเนี่ย
กลิ่นหอมความรักช่างเย้ายวนใจ
บันเทิงจัดๆเลย Florentino ที่มี ultimate ของ Omen แล้วใครมันจะหนีรอดผมถามแค่นี้ก่อน <laughs> อาญามาพร้อมกับ ulti อลิส คาเฟนี่มาพร้อมกับ ulti เด็กต้า เพนมาพร้อม ulti ของลิกเตอร์ และ Florentino ของ HybridX มาพร้อมกับ ultimate ของ Omen และมากันก้ามาพร้อมกับ ultimate ของลอเรียลผมอยากถามว่ามากันก้ามันจะลำยังไง นี่คือคำถามครับทุกคนมันเปิด ulti แล้วมันจะลำยังไง มันไม่มี skill 2ของลอเรียลไม่ใช่หรอวะ โคตรบันเทิง ก็โอเคนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับทุกคนยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับ